แล้ว อยู่มันสิไปใช้
ไม่อยู่มันสิไปใช่ มีอยู่สองอย่างบ่ ถ้าบ่อยู่ก็เป็นโต๊ะลงขี้ตม <laughs> เนี่ยตัวมันโกนนี่เจ้าก็สวดใช้ก็ได้เนาะ <laughs> มากันดิกี่ตมรอ กะตัวนี้บ่วัดนี่ <laughs>
เพิ่นก่อนทีมงานเพิ่นว่า สิเจาะแล้วใส่สายไฟบ่นะ
โอ
สิเจาะข้างนั้น้แหละยันว่ามีท่อยางเพิ่นซื้อมาใส่แล้วจังเทนะ
โดย
ท่ออันที่ว่าใส่สายไฟอันนี้ จะอยู่ข้างนี้ ก็สิได้เอาขึ้นมานี้
โอ้เพิ่นสิใช้สายไฟได้จะมีหลอดไฟตั้งขึ้นโคม
ฮะแล้วสิให้เพิ่นซื้อท่อยางมาใส่แล้วสิเจาะเทไว้ระยะนี้
โอ้ โดย ถ้าถามทั้งบอดี้เบิ่ง เราเมื่อแล้วบอดี้น่ะ โดย เอาพาเมียเราไปมุกบ่นี่ โอ้
เหลี่ยมมันไว้เลยโบกไว้เลยสิเจาะข้างนี้นะเจาะข้างนี้จงไว้ด้านนี้
โอ้
เจาะไว้คันว่าสิเอาท่อแป๊บธรรมดาใส่บัดยามมันบ่คือท่อยาง
ถ้าถาม เอาอย่างหนึ่งเดือนกันบ่ โอ
พอ้เคยใส่มีแต่แบบนั้นตามหลักหัวเขา
โดยโดย แม่นแม่น ต้องใช้ท่อยางตัวนั้นเนาะ บ่พอถามบางเพิ่นบื้นถอยบ่พอมื้อนี้หันงบส่วนตัวบ่ดีเพิ่นรับผิดชอบนี่บัดเราบ่อยู่แล้วเราเมื่อได้
แม่น
เพราะว่าเรา
มีแต่เฮาสิจับเหลี่ยมจับหยังปาไว้ให้เพิ่นแล้วก็โบกข้างนี้ตัวข้างเมืองทั้งหมดต้อง
โดย โดย เรา มาพาเมียไปมุกมื้อนี้ แล้วเมื่อกี้นี่แหละ แต่เฮ็ดตัวที่ว่าเฮานั่นก่อน
แม่นแม่นตัวที่เฮาเฮ็ด
เพราะว่าตามหลักนี่ก็ต้องได้จงไว้
แม่น
เพื่ออนาคตอยากใช้หลอดไฟ โคมไฟแหละเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นตามพอเคยเฮ็ดก็มีแต่แบบนั้นนะ
อยู่เฮือนเฮาสร้างเฮ็ดบ่ได้ชุบ่ได้ชนหยังเลยก่อขึ้นอย่างเดียวนะ <laughs> แล้วเฮ็ดกำแพงหันในเฮือนเฮานะสร้างในบ้านแหละ เนาะ
แต่เพื่อปกติเห็นพอเฮ็ดมีตั้งแต่ ชงไว้แล้วขุดคุ้มแล้วก็เทเสา ตอกเสาเอาเองเรียบร้อยเบิด
อ
ลงไปื
ม
อยู่นะฮะ
โดย
หัวก็อะไรต่างหากอะไรต้น
อันนี้ฮอตขัดไหนพอเฮ็ดประตูเลยบ่นี่
เออตัวนั้นเพิ่นย้อนเฮ็ดแต่ตัวนี้ไปนี่นะ หน้าที่คานทับไว้
โอ้แต่ตัวนี้หันยังไม่ได้ว่า
มากัน
โอ้ไม่แต่ฮอตขันตัวนี้เนาะ โดย ฮอตขันตัวนี้ก็คือ ฉาบนี่ยังบ่มีเนาะ
บ่
มีแต่เบิดนี่ก็เป็นจบบานตัวนี้ส่วนนี้
เป็น
จะได้งูมาเฮ็ดทั้งเฮือนบาดนี้เนาะ
ตะปูตีทางล้านขึ้นทางล้านนะครับ
โดย บอยปูน พอเราก็เราไม้ ตบไม้ตัวที่ว่ามันขี้ไล่ ไปจับเดี่ยมไว้ก่อนบาทนี่ บอกคำแพงไว้พี่น้องเอ้ยมา อัปเดตน้ำกันเนาะ นี่คำแพงอยู่ที่บ้านน้องแต๋วเด้อพี่น้องเอ้ย คือส่วนตัวนี้ไป พอเราถามมึงบอดี้ก่อน จังหวะจังไรเนาะแต่ว่าเสาเรานี่เฮ็ดง่ายเขาอีนี้ ไม่ใจพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทั้ง พอเรายังคิดหนักอยู่ตอนนี้ ขึ้นไปดีกี่ต้มบ่วันนี้ <laughs> เอาดีได้บัดเหยียบบัดไม่ลุบลงไปห่วยเนาะ
จำเป็นแหละ
โอ้ย กำลังเริ่มเพิ่นเอิ้นหยังเขาบ่อันนี้นะ ห่านขึ้นเหยียบหรือว่าหยัง
ห้า
ห่านถ้าว่าเบ้าภาษาไทยเด้
เออบ่
<laughs>
ให้ตอบตอน
เริ่มผิดกันแล้ว บาทนี่ เห็ดลางล้านเพิ่นเอิ้นเนาะหรือว่าเห็ดห่าน
แล้ว มันอยู่มันสิไปใช้
ไม่อยู่มันสิไปใส่ มีอยู่สองอย่างบ่ ถ้าบ่อยู่ก็เป็นโต๊ะลงขี้ตม
ตกลงตก
มันอยู่ก็ตกลงบ่ปะที่ต้มอีก
เออบ่ป้าขี้ตมอีกน้องแตวก้อยขี้ตมไว้ดินแล้ว
พอเห็นแบบนี้แล้วมันจะบ่เจ็บบ่ตกใจ
แม่น
ด้านอีกลงกับตัวลงรถ
เห็ดที่เนินออกตีนมันนะ
ตักปูนตึง
เลย อ่ะเนาะ
ที่มันดักครับผม
บ่ได้นั่นรูปลงลายเติบได้ค่ะ อ๋อ
ยางจะนำกระลง
เลย
สุกไปหามัน
เห็ดล้างร้านด้วยว่าเห็ดห่านขึ้นไปเนาะขึ้นไปเหยียบ
การมันจิกไว้เดี๋ยวมันก็
บ่ให้มันคาเช้าบ่ให้มันปิ้งนะ
เออ
อืม
เช้าก็ได้เป็นหยัง
บ่แม่นะ
เลย อ่ะเนาะ
ว่าอยู่บ่ได้เรื่องของห่อจังว่าบ้านที่ช่วยพ่อ
วันเอาใหม่อีกไหม
ยันแม่พญาเนาะ สิได้มัน
ยอมเจ้ายำแม่เลย
ว่าเขาเห็นเขายังกันได้คิดอีเหยืองอยู่กินนี่ชิมเจ้าหย่ำ
เห็นบ่ ขนาดเจ้าเห็นบ่เจ้าอันนั้นเห็นมาแข้งเนาะย่ำมาแข้งก่อนย่ำตัวนี้เข้าไปแล้วคือว่ามันมือตีนบ่มีหยังเลย
แล้วจะเอาเลยไปลองก่อน
ลองเบิ่งบ่พันมึงบ่
เฮ้ยลองดูมาลองดูหน่อยหนึ่งโอ้คง
นะมันติดรีบ
ฮะ ว่าเจ้าสิตัวเฮาอย่าแหละซะพอเราหามเลยฟังเชิงฟังความเราพุ่นแหละ
นอนตื่นมื้อเช้ายังเห็นอยู่นี่ก็
ไปคัน
อืม
บ่ได้คมมันเห็นมัน
โอ้ย
เออ
โอ้
มันเถ่าเลยเราอ่ะ
ถึงบ่คือบ่เอาโต๊ะ48ยาวเฮ้ยชุดลงเดียวเลย ตัวยาวรถตัวยาวรถมันจะไปต่ออะไรเถื่อ
แต่ได้อย่าง
ใช่ยัง
ไม่5 เมตรเฮา
บ่หาแม่
5 เมตรเฮ็ดได้กี่ฮอด12กับหา
โอ้ ใหญ่โพดเลยไม่ใหญ่โพด
เอาเลย
โตใช่ไหมใหญ่โพด
50คือกันร้อย
คือหันยังบ่เอาตัวนี้แล้ว
อืม
ผมเยอะกว่านี้
อ่ะ
เอาไว้ที่เจ้าเหยียบครับเจ้าที่เจ้าลงกี่ต้ม นะพี่เชษเจ้าซะ
อืม
ไม่เห็นเบาลอยพาลุยแล้วนี่แหละ สร้างเปะพาลุย
จากเปทาพาลุย
เฮ้ยหยุดบ่
คือเก่าเนาะพอดีกับเทิน
กะแค่นี้เอา
อืม อืม
ตามมันตามมันนะ ไปพวกคนมีผลงาน
ไปพุ่นเขาก็มีคน
เออเถียงกันแล้วมึงนี่ล่ะ นี่ซ้ำกันโลดสมัครมวยผู้ที่เขาคู่กัน
อู้เนาะ
เอาไปให้กูครับจับ
เลย จับเดียวก่อนนะเราพอเราจับเดียวสาวกันบาทนี้ อืม เออ อืม เนาะ โอ้ ดีแหละว่าพ่อทั้งพ่อเรามาแต่เรื่องพอดีกับพอดีทั้งพ่อวันบุญยงเพิ่นให้ ถามเนาะเรื่องแต่ว่าไอ้ก่อชื่อนี่พ่อคิดเท่าไรพ่อแบบบ่ได้สาบบ่ได้เทพื้นนี่
ก็ตัวใดเนาะ
แบบ ก่อเฮือนนี่แหละก่อแล้วก็กั้นห้องสองห้องแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำสินะ
เท่าไรคุณเท่าไรเนาะเฮือนหลังใด
นี่แหละ นี่แหละเฮือนน้องแต๋วนี่
โอ้พอยังบ่ได้แทกเบิ่งว่าประเมินว่ากว้างห้อมทำใดหั่นนะความสูง
โดยเพราะว่าตอนที่อันใดพ่อว่าตอนนั้นหันว่ารวมเบิดหัน30,000 36,000เนาะแต่ทั้งสาบทั้งหยัง ที่ลูกถามพ่อเมื่อนั้นเด้
อ๋อ
โดยบัดนี้หันทั้งพ่อเพิ่นชีอันอยากซอยแบบที่ละขั้นตอนนะ
แลน อ๋อ
เอาที่ว่าก่อแล้วก็กั้นห้องสองห้องแล้วก็มีห้องน้ำ
โอ้ มื้อนั้นพอไรบ่ทันมีห้องน้ำใช้เนาะถามว่าห้องน้ำเนี่ยเอาขึ้นคุ้งกับอันนั้นเลยบ่หรือว่ากันระยะ2เมตรหั่นนะระยะวิทย์วงกบบ่หั่นนะ
โดย โอ
ห้องน้ำมันมีติดกับเฮือนครัวเนาะทางเข้าไปนะพอแล้วยังบ่ได้ขีดเบิ่งว่านะทางวงในมันสิก่อจักห้องมื้อนั้นมีสมมุติว่าห้องนอนนี่2บวกใส่ห้องน้ำก็เป็น3หั่นนะมันเทื่อก่อสุดขึ้นบ่เลยบ่ได้เลยบ่มีจักกะเลทางในทางนอกก็ฮู้แล้วกะเลหั่นนะบัดนี้เลยยัง
้ โดย โดย
ประเมินเบิ่งว่าคือมื้อนั้นที่เพิ่นเว้าเนาะแต่ว่าพอเว้าแล้วประเมินกับเตียงทองนี้และพอว่า30,000ปลายๆหั่นนะแต่ว่าตัวปลายมันนี่ แต่ว่าเบิ่งจักทีว่า
เบิ่งตัวจริงอีกก่อน
36,000 เบิ่งตัวจริงก่อนยังบ่ทันได้เช็คนะนี่เพราะว่ายังบ่ได้บวกห้องน้ำเขาตัวนั้นหั่นนะ
โดยยังไม่ได้บวกห้องน้ำบ่ตัวนั้นนะโอ
แม่นเพราะว่ามีห้องนอนได้ลืมห้องน้ำติดกับห้องนอนแต่ว่าอะไร
้ โดยเพราะว่าเพื่อนน้องแตวนี่ห้องน้ำติดกับเลยเด้
ตัวนั้นแหละเจ้าตัวนั้น
แต่ว่ายังบ่ฮู้วันนี้เนาะ
ยังบ่ฮู้กันสิเว้าไปก่อนก็ยันว่า
ต้องคุยกับทีมงานก่อนเนาะ
คุยกับทีมงานหันใดเบิ่งว่าสมมาบ่พาควรเลยว่าก็จะซื้อบ่ทันได้โบกได้สาบเท่าใดเนาะ
โดย แมน
สิไล่แบบนั้นก่อน
ก็ขึ้น แบบตั้งมังกรมังกบมันแหละ
เออ
โดยทั้งพ่อเพิ่นว่าอยาก ฮู้นะ
โดย
ถ้าพ่อเพิ่นช่วยไล่เพิ่นอยากช่วยรับส่วนนี้บ่หรือว่าจังไรเฮาก็บ่ฮู้แต่เพิ่นอยากให้ถามทั้งพ่อสร้างอีกเทื่อนึงเพิ่นน่ะ
แม่น
โดย
แล้วนี่คำๆจังสิไล่เบิ่งว่าตัวใดมันเป็นแบบใดเลยเฮาจังสิไล่มันมีจักกะเลอยู่หั่นนะบางเทื่อเฮาสิเว้าแพงก็มันก็ยิงตามหน้ากะเลเฮาก่อหั่นนะ
โดย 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 ฮะมีแต่
ก็ไปแบบนี้ก่อน
ถามกันไว้ก่อนเนาะ
แม่น
โดยโดย แม่ความเนาะแต่ต้องคุยกันหมดในทีมงานก่อนว่าคนเดียวก็บ่ได้อีกแล้ว โดย อ่ะวันนี้เนาะ แต่ถามตอนนี้เราก็เฮ็ดล้างด้านหรือว่าเฮ็ดห้านเหยียบขึ้นไว้เอาไม้ขึ้นคือทางไอ้รถเราเฮ็ดนี่แหละเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิไปทางเบิ่งทางน้องเตียวก่อนเฮ็ดอีหยังทางน้องเตียวก็ โอ้ เนาะ มาฟังพี่บัด เอ้ย <laughs> น้องแต๋วว่างระเบิดแล้วอ่ะสัมภาษณ์กินลงดำให้ลำล่าบัดนี้
ลงไปดีแล้วบ่เจ็บ
<laughs> ตกลงไปหมดเจ็บเลย
ลงเลยไปปะที่ต้มเนาะ
อ๋อ <laughs> ลงโดยจะป้าขี้ตมนะเราอ่ะ
ปะเลยบ่ได้เจ็บเลย
เหตุการณ์แบบนี้เราอ่ะ เลย มาลงมาเลยเนาะน้องแต๋วเฮ็ด น้องแต๋วเฮ็ด รถ บริยุทธ์เลยพี่น้องเอ้ย อ๋อเฮ็ดอาหารไว้ก่อนมื้ออื่นต้องเตรียมพร้อมแล้ว บริยุทธ์บริย้อนแล้วก็ <laughs> ยิ้มแป้นแป้นทางนี้ ยังเก็บไปใช้เลยนะ โอ้ไปปาดไว้ปาดน้ำไว้บ่ไว้น้ำได้เข้า อันนี้ไว้พูดก็ได้น้องไอ้นี่นะไม้นี่เจ้านะเออ มันบ่ได้เผาเฮ็ดอย่างนี้เด้อ จำบ่เกะกะทั้งพอสร้างและเฮ็ดเวียก นี่แหละตัวมันโกนนี่เจ้าก็สวดใช้ก็ได้เนาะ ตัวมันโกน แต่ว่าสิหาเก็บก้อนใหญ่ๆ ไป ใส่กำแพง อะไรบ้าง บังเลยยังก็มีขี้เข็บเกี่ยวมืออีกเลย เห็นจักโตแล้วแตว ขี้เข็บเห็นจักโต ตัวเดียวนะ ใครอยู่มีตัวเดียวหรือว่ามีลาย มาที่ดินแน่เนาะ โอ้ย ป้าดมาลายได้ไว้บัดนี่คนน้อยๆเนาะ เหยียบเบี่ยงพริกพอแห้งเนาะ โอ้ปั่นเห็นมันบ่ แบบบ่ให้ใกล้ให้หมูรอดเขาได้นะน้องแตวอ่ะ นี่ ปั่นไว้แบบนี้ตัวไหนก้อนใหญ่เออ เนาะไอเดียโอเคแหละแต่เอ้ย หมอยไก่รอดเขาพืช ปิดไฟดำรถ หัวน้ำไหลเข้า <laughs> โยนนี่แตกบ่ เอ้ยว่าสิโยนนี่เจ้าหับ <laughs> กล้าหับอยู่บ่ บ่กล้า
เจ็บ
ยันเจ็บ ถือว่าเข้าแพงแน่เนาะ ว่าสิโยนให้น้องแต๋วหับน้องแต๋วบ่กล้าหับ
เหมือนเจ็บ
ยันเจ็บพุ่นนะ เจ็บมาพอแล้วน้องแต๋ววะ โอ้ยเนาะ โอ้ ประกาศชะออนประกาศนะ
มาปลูกวะ
ขั้นชมพักเป็นบ่
เอามาปลูกวะ
บ่บ่มีมงปลูก ไม่จะปลูกแล้วเอ้ยสิมาขอกินน้ำ เนาะปลูกทางก่อสร้างแล้วตอกไม้แล้วบัดนี้ปงเป่งปงเป่งแล้วบัดนี้ ไปเบิ่งทางเพิ่นก่อนเด้อ
เลย
ให้เจ้าเรียนดินก่อน <laughs> มากันดินกี่ตมรอ กาตัวนี้บ่บัดนี้ <laughs> อยู่ใกล้อยู่ใกล้ได้หลุดเดี๋ยวพอแห้งแล้วเนาะไม่เฉียนใหญ่ครับ นี่แหละ หาตกลงมาก็อย่าป้าขี้ตมเราอะ <laughs> โอ้ น้องแต๋วเฮ็ดคักอีดีเราอะ มาน้ำ ยังแต่พลาดได้เนาะกำลังย่อไม้อยู่พลาดลงนี่เฮ็ดจังได ฮะแต่ที่พอเราให้ถามเรื่องก่อนนี่ก็ทั้งเรายังบ่ให้ตอบอันคำตอบเนาะมีแต่รอถามเบิ่งทำการอีกเทื่อนึงแล้วว่ะ
น่ารัก นะ
ดิงใส่ที่ว่าดิงมัน บางรถที่นี่ว่านะ ตัดที่นี่ว่านะ ตัดไปตัดไปมันน่ะ เห็น
ลองเบิ่ง <laughs> ฟ้าเนาะให้ทางพ่อสร้างเนาะ ตีไม้ตีหยังเฮ็ดแบบขึ้นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย จะมาหาทางน้องแตวก่อนถึงเวลาสิได้เมื่อปะน้องแตวได้บาทนี่ หนึ่งข่าวแรงบ่แตวเอ้ยบาทนี่ หืม ชื่อมากข้าว สิหนึ่งย่ามได้เฮ้ยบาทนี่ สิมาข้าว โอ้ ลืมบ่ หรือบ่ลืมมาข้าว
เขามันอ่อน
โอ้ข้าวอ่อนอยู่คือข้าวใหม่ มันนี่ก็เป็นหมองนอนเท่าพอแล้ว อายุเขาอ่อน ประมาณ5 โมง 6 โมงเขายังข้างหนึ่งแก๊สให้เขาเดียว ยังเดือเท่านี้บ่ข้าวสารเจ้า
บ่ยังอยู่
ยังอยู่บ่ ยังว่าเท่านี้นะ เอา ไปล่างใช้ ทางพุ่นบ่ เขาไหม้หมอยล่างพุ่นน่ะมันบ่หอม ตักน้ำใส่มาแล้วก็ ถอกที่ขวดรถเวลาหนึ่ง โอ้ยแล้วแกกระเป๋าเงินบาทนี่ คน ป้ากระเป๋าเงินไว้พี่ โอ้ สูตรของน้องแตวเนาะ สีรอบๆไอ้ต้นมะม่วงไว้ แต่ว่าเขาหดน้ำหดอย่างกับอัน น้ำมันก็สิอยู่นี่เลยไอเดียของน้องแตว ได้มีประโยชน์ต่ออีก ตั้งกับผู้ ป่านไว้
ขอตากแดด
ฮะ
ขอตากแดด
ใครอยู่กระเป๋าตากแดดคนตากแดดนี่ตี้เนาะ คนสิลำบาก ไป แต่ว่าเอ้ยสิได้กลับป้ากันแล้วแตวเด้อบัดนี้เด้อโดยมันแต่ว่าผู้อื่นจังว่ากัน แต่เมื่อก่อนถึงเวลา สมมาพักควรนะ เมื่อรับนักเรียนก่อนเด้อโดยอ่ะสบายดีเด้อน้องเด้อเนาะโดยบื้น มาใหม่ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะตอนนี้ทั้งเฉพาะเราตี โค้งไว้บ่ได้ เรื่องที่ถามแล้วก็ยังไม่ให้คำตอบอยู่ให้พี่น้องเอ้ย ที่แบบใบ พอลาดลงที่ตมนี่ก็ห่วยเฮ็ดน้ำบ่ได้ได้เราอะ <laughs> คอมได้ก็ยังแดดอยู่ พ่อน้องแต๋วมาน้ำบาดนี้ <laughs> ตกเหยียบน้ำลมหอบลงหันกับพ่อยังอีกแล้วเนาะ มันแห้งก่อนบาดนี้ โอ้ย อ่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อป้าก่อนเด้อทางนั้นเด้อ โดย อุ้ยใหญ่ว่ะ <laughs> โดย อ่ะเนาะ รถยังอยู่หลังคาคุณเนาะ อ๋อ แต่กับป้าและบัตรในทางพอสร้างพี่กะ ทางรถยังลงมาอยู่พุ่นเนาะ ทางพอเราก็ตีไว้เพื่อผู้อื่นพอได้จะได้ขึ้นใหม่เนาะพ่อเนาะ เพื่อเฮ็ดแบบเฮ็ดหยังไว้ นี่ก็คำเลย เฮ็ดโครงไว้เฮ็ดอันไว้ ห่านไว้เหยียบก่อนมื้อนี้ มื้ออื่นจังว่ากันดาวะ นี่มันคำมืดตาได้ <laughs> โอ้ยิ้มหวานดีสาวคู่นี่เนาะ สาวคู่ยิ้มหวานดิ พอสร้างเนาะปื้อเราอะ <laughs> อ่ะบาทนี้ จะได้กลับป้าได้พอไอ้บาทนี้โดยอยู่ดีมีแห้งมื้ออื่นเพิ่นได้พอไอ้จังว่าเนาะอันนี้ก็จะได้ขึ้นตีแบบไว้ชื่อเนาะ ขึ้นไม้ไว้ให้ห่านไว้ชื่อผู้อื่นเพิ่นได้จะได้เอาไม้ขึ้นบ่พอ
แม่น
อันนี้จับเดียม จับเดียมอันดาเสา ใหญ่ไปพอพี่น้องเอ้ย พอดีชื่อว่าเท่าไหร่นี่พอ
คุณเอาเท่าไหร่พอจืดนี่คือว่า400,000ปลาย
ใช่คือพอแล้ว150,000
ไป มันน้อย
<laughs> พอวัวนี่ได้พอว่าชื่อสิอัน350,000นะ จะว่าแสนปลายนะ เลย เกิดตัวใหญ่อะว่านะ <laughs> ตัวนั้นหัน150,000เอาซื้อนะ เลย400,000ปลายทั้งทบเราอะ
ตัวน้อยนี่จะขึ้นแล้วไปได้เลย
แมน อากาศตัวใหญ่นี่คือ ยังเคยซื้อไปเนาะ300,000ปลายพี่น้องไอ้ตะกี้แต่ตอนนี้มันก็ต้องขึ้นราคาแต่ซื้อตั้งแต่เฮ็ดกำแพงเงินสบุญพู ไปโอเคบัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลำลาเมื่อปะก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ก็ทั้ง ไอ้พอเราให้ทำไว้พี่น้องเอ้ยแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าพอเราสิซอยบ่ด้วยว่าที่พอเพิ่นก็เคยซอยเรื่องเอาดินเข้าเฮือนน้องแต๋วเนาะแล้วก็ให้ซื้อบล็อกมา กับปูนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้เลยทั้งพอเราว่าให้ถามเบิ่งทั้ง สร้างเพิ่นเด้อลูกเอ้ยเด้อว่า ส่วนก่อเนี่ยบ่รวมสาบกับเทพื้นนี่เพิ่นสิคิดน้ำเท่าไหร่เนาะโดยแต่ว่าทางเรายังบ่ให้คำตอบให้พี่น้องเอ้ยรอถ้าเบิ่งฟังเบิ่งอีกผู้อื่นพุ่นแหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้ทางสบุญขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อสบายดี วัดสุสุสุคน